สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีวันจันทร์นะคะพี่น้องวันจันทร์เนาะบ้านสวนจำปาสารโดยคุณสมบัติจำปาสารนำเสนอว่าบ้านสวนเฮาเฮ็ดอีหยังแหน่บ้านสวนเฮาเป็นบ้านเฮ็ดการเกษตรผสมผสานเฮาเพื่อหยังเฮาวางแผนไว้ดนแล้วพี่น้องตั้งแต่เฮาอยู่ผืนดินนี่นี่เฮาก็เห็นได้หลายอย่างที่สมควรจะพัฒนาจังป่าเห็ดนี่พี่น้องเฮาถือว่าเฮาพัฒนาบ่เป็นการพัฒนาเพราะว่าดอกนี่จังจังฝนตกมื้อนี้คุณสมบัติบ่สามารถเข้าไปเก็บได้นะคุณสมบัติก็ปล่อยให้เพิ่นเป็นเชื้อต่อไปเป็นการปลูกในพื้นที่ของบ้านสวนจำปาสารมันเป็นป่าไม้ธรรมชาติส่วนมากต้นไม้ต่างๆนี่เฮาบ่ได้ปลูกเพิ่นเกิดก่อนอยู่แล้วเพียงแต่เฮาเอามาเสริมยางนาแหน่มีอยู่ สองสาม ต้นที่ยังรอดนะคะแล้วก็มีต้นตะกูแต่บอกว่าต้นไม้ที่อยู่ในผืนเก่านี่เพชรออกมื้อเช้านี่มีดอกดอกนี่ ออกอยู่ต้นกุงพี่น้องออกอยู่ต้นกุงคุณสมบัติก็อยากถ่ายคลิปให้เบิ่งอยู่แต่ว่าได้บ่นี่เพราะว่าฝนตกค่ะตอนเช้าฝนตกมื้อนี้ตกตั้งแต่มื้อคืนนี่ตอนหัวแลงนะคะก็ตกอ่าสามทุ่มนี่ก็ตกตกหนักอยู่พี่น้องแล้วก็ยามมื้อเช้ามาหกโมงกว่านี่ฝนก็ตกนะคะก็ตกมาเรื่อยๆคุณสมบัติเข้าป่าเฮ็ดมื้อนี้บ่ได้ถ่ายคลิปที่ที่ถ่ายมื้อนี้แต่ว่าคลิปคุณสมบัติแต่ละมื้อน่ะเฮ็ดคุณสมบัติมันออกหลายคุณสมบัติถ่ายไว้อยู่พี่น้องก็สิมาให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าล่ะเป็นสิ่งที่ว่าคุณสมบัติก็พอใจในสวนนะคะที่ปลูกเห็ดมื้อนี้มีหยังแหน่การเกษตรผสมผสานมื้อนี้เฮาไปเอาควายที่เฮาไปไว้อีกแปลงนึงน่ะที่พ่อบ้านได้เก็บเห็ดเพาะได้อิหยังมาน่ะได้เห็ดขอนขาวมานำน่ะคืออีกแปลงนึงมื้อนี้เอามาไว้ในสวนเพราะว่าหยังหญ้ามันหลายพี่น้องงัวเฮากับควายเฮานี่กินหญ้าต่างกันเด้ควายน่ะกินหญ้าคันเฮาเอาไว้หม้องใดหม้องนึงนี่มันจะแปนเลยแต่ว่างัวนี่บ่แปนอ่ามื้อนี้เลยเอาควายเข้ามาสวนควายเฮามีห้าตัวตอนนี้เนาะ ห้าตัวกำลังท้องอีกตัวหนึ่งเฮามีตัวผู้ตัวหนึ่งเอ่อคุมฝูงพี่น้องนะคะก็เลยเป็นอิหยังที่ว่าเพิ่นคลอดใหม่นี่ก็เป็นอ่า ลูกของในคอกนะคะตัวนั้นเฮาซื้อมาถ้าได้เวลาตัวตัวผู้น่ะก็เลยเอามาคุมฝูงแต่ว่าเฮาก็เลยบ่ฮู้ว่าเพิ่นขึ้นอยู่ใด บ่ฮู้เมื่อจนได้ไปเอ็กซเรย์เบิ่งว่าเอ่ออุลตราซาวด์เบิ่งว่างัวเฮาท้องไอ้ควายเฮาท้องบ่สรุปแล้วควายเฮาก็ท้องห้าเดือนเนาะคลิปที่คุณสมบัติเอาให้เบิ่งมื้อนี้เฮาเอาเข้ามาในป่าเพื่อหยังเพื่อให้เพิ่นกินหญ้าเพราะว่ามันกินแปนแต่ว่างัวเนี่ยเข้าไปในป่าหมักม่วงอยู่แล้วก็กินหะกินห่านไปล่ะพี่น้องเอ้ยมันก็มันแต่ว่าการเกษตรผสมผสานบ้านสวนมื้อวานนี้คุณสมบัติพาไปเบิ่งกอไผ่กอไผ่เลี้ยงน้องเฮาบ่แม่นน้อยๆกอแต่ก่อนหลายกอแต่ว่ามันก็แล้งแน่มันก็ตายไปนำก็เลยเหลืออยู่โซนนั้นเหลืออยู่ห้าห้ากอขึ้นไปเบิ่งมื้อเช้านี่แต่ละกอบ่ต่ำกว่า เจ็ดแปด หน่อคุณสมบัติบ่ได้ขึ้นไปเบิ่งดนแล้วมื้อนี้มื้อวานนี่ขึ้นไปยามมื้อแลง แต่ละกอหาหน่อขึ้นเบิดซุกอพี่น้องกำลังงามแต่คุณสมบัติก็คิดว่าสิขึ้นไปเอาลงมาอยู่เพราะว่าลำมันก็หลายอยู่แล้วเป็นมันก็เป็นคลังอาหารของเฮาเนาะมันเป็นซุปเอ่อมันเป็นตลาดอาหารของบ้านเฮาเลยในป่าเห็ดก็มีเห็ดในกอไผ่ก็มีหน่อไม้อ่าในต้นไม้ก็มีผลไม้นะคะตอนนี้บ้านสวนจำปาสารในสระเฮามีปลา ปลาเฮาก็หลายพี่น้องคันเฮาเฮาอยู่กันแค่ครอบครัวเฮานี่บอกให้แล้วว่าบ่ต้องออกไปข้างนอกยากเลยนะคลังอาหารในสวนเฮานี่มีทุกอย่างจั่งเห็ดนี่ออกทุกมื้อมีแกงมีป่นแล้วแต่เฮาสะดวกจะเฮ็ดนะคะพี่น้องแลกเปลี่ยนเอาไปให้เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านก็เอาอาหารมาแลกเปลี่ยนกันอันนี้คือการเป็นอยู่ของบ้านสวนจำปาสารการเกษตรผสมผสานเฮามีหลายนะคะพี่น้องมีหลายจังมื้อนี้อ่าเห็ดดอกนี้หนักย้อนหยังหนักน้ำพี่น้องแล้วก็ดอกนี้คุณสมบัติจำได้ว่ามื้อวานนี่ประมาณนี้นะคะบ่ได้เก็บคันเก็บยามมื้อแลงนี่ก็สิสวยประมาณนี้อ่าบัดทีนี้มาเก็บมื้อนี้จนหลุดไปแล้วหักไปแล้วกิ้งกือก็มีกินอันนี้คือเว้าให้ฟังว่าเห็ดบ้านเฮา เก็บทุกวันปลาคือกันพี่น้องคันสิกินนี่เดี๋ยวสิให้เบิ่งอีหลงใส่อีหลงไว้พี่น้องเอ้ยยกขึ้นมื้อนึงยกขึ้นบ่ได้หนักบ่ทันได้ไปเอาให้เบิ่งอยู่เดี๋ยวมื้อนี้พ่อบ้านเพิ่นเฮ็ดภารกิจของเพิ่นอยู่เนาะเดี๋ยวสิพาเบิ่งมื้อนี้วันหยุดวันจันทร์คุณสมบัติก็สามารถที่อ่านำเสนอได้หลายอย่างได้นะคะที่แรกว่าสิบ่ได้มายืนยันตัวตนณตรงนี้ได้แล้วเพราะว่ายังฝนตกฝนเพิ่งหยุดไปนะคะตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงครึ่งนะคะฝนหยุดแล้วก็เลยได้มาว่าเออเอามาพบพี่พบน้องเพื่อยืนยันตัวตนในโลกออนไลน์ว่าคุณสมบัติก็ยัง เล่นอยู่คือเก่ายังมีการลงคลิปอยู่ถึงจะบ่ปังถึงจะบ่ดังก็บ่เป็นหยังพี่น้องเป็นความสุขนะคะเป็นความสุขที่คุณสมบัติได้เฮ็ดคุณเป็นความสุขที่คุณสมบัติได้พบหมู่พบเพื่อนอยู่ในโลกออนไลน์นะคะได้หลายอย่างนะคะมื้อนี้บ้านสวนจำปาสารก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นกำลังใจให้นะคะคุณสมบัติเปิดหมวดมืออาชีพมานี่ เป็นปีแล้วค่ะครบปีพอดีนะคะแต่ก็สร้างรายได้ใน stream ในโบนัสในอ่าดาวแล้วก็ โปรแกรมสมาชิกเหลือเรียวค่ะทุกคนเรียวเนี่ยเฮาบ่ปังบ่บ่มีคลิปเป็นแตกแสนแต่อย่างหนึ่งบ่ฮู้ว่าสิผ่านบ่แต่คุณสมบัติก็ม่วนอยู่เฮ็ดไปเรื่อยๆนะคะอันนี้ก็ต้องขอบคุณกำลังใจทุกคนเลยที่เป็นกำลังใจให้คุณสมบัตินะคะเล่นไปเรื่อยๆนะคะเพื่อหยังมีหมู่มีพวกสามารถเห็น คลิปเอ่อเห็นอาหารการกินแต่ละภาคเห็นวิวแต่ละบ้านแต่ละเมืองเห็นฮอดต่างประเทศวิวสวยงามต่างประเทศภาคเหนืออุ้ยวิวสวยงามอันนี้คือเฮาบ่ได้ไปเที่ยวแต่ว่าเฮาก็สามารถเห็นได้จากโลกโซเชียลโลกออนไลน์เฮานะคะอันนี้ก็เป็นความสุขที่ว่าอีกบ่โดนค่ะอีกสองเดือนคุณสมบัติเกษียณออกมาเป็นเกษตรเต็มตัวนี่ก็สิเฮ็ดงานก็คือสิบ่เหงาคุณสมบัติว่าคือสิบ่เหงาเพราะหยังเพราะว่าคุณสมบัติสามารถที่จะ หาหมู่ได้ในโลกออนไลน์เฮ็ดอีหยังขึ้นมาก็เห็นหมู่เขาเฮ็ดอีหยังเฮาก็เอามาปรับปรุงในสวนบ้านสวนเฮาหรือว่าเฮาเฮ็ดอีหยังเฮาก็แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันนะคะจังสวนเห็ดนี่หลายคนก็ถามว่าเฮ็ดเชื้อขายเนี่ยเป็นหยังคุณสาคุณสมบัติบ่สามารถที่จะเฮ็ดได้เพราะว่ายังบ่ทันศึกษาแต่ว่าบอกเลยว่าสวนเฮาออกหลายบ่ออกหลายออกมาตั้งแต่วันที่สองมิถุนาจนมื้อนี้วันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมพี่น้องลองคิดว่าสิเข้าสองเดือนแล้วเห็ดเฮาออกนี่ออกโดนบ่ ออกจนกว่าว่าฝนจะหมดพี่น้องฝนหมดตอนใดกะ หมดแล้วก็ยังออกเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยยี่สิบสามตุลาคุณสมบัติยังได้เก็บเห็ดอยู่แต่บ่หลายได้ดอกสองดอกก็ถือว่ามันออกอยู่นั่นแหมพี่น้องแต่ว่า ออกสองกิโลอัพนี่ประมาณเดือนแล้วล่ะพี่น้องเริ่มตั้งแต่วันที่เก้ากรกฎาคมเห็ดเฮาออกสองกิโลอัพขึ้นประมาณน่ะเออตั้งแต่วันที่สองวันที่สองกรกฎาคมนะคะเพราะว่าคุณสมบัติจำได้ว่าคลิปที่คุณสมบัติปักหมุดในสมบัติจำปาสารนี่สองกรกฎาคมนี่เริ่มได้สองกิโลมาแต่พุ่นละพี่น้องเริ่มขึ้นมากิโลกว่าสองกิโลกว่าจนมื้อนี้มื้อนี้แต่ละมื้อนี่ก็ได้ประมาณครึ่งกิโลนะคะพี่น้องได้ประมาณครึ่งกิโลจังมื้อนี้คันเก็บเบิดนี่ก็ได้ประมาณครึ่งกิโลอยู่แต่คุณสมบัติเอาเฉพาะดอกบานก่อนเพราะว่าคุณสมบัติคิดว่ามื้อนี้วันหยุดคุณสมบัติคอยไปเอาเพราะมันอยู่ในสวนก็อยู่ติดกับอยู่บริเวณเฮือนเฮาพี่น้องย่างเข้าไปก็แม่นป่าเห็ดเลย แล้วก็แปลนพร้อมคุณสมบัติแล้วว่าให้เพิ่นประมาณนี้คุณสมบัติอยากเก็บประมาณนี้ประมาณนี้หลายดอกคุณสมบัติบ่ทันได้เก็บแต่ว่ามื้อนี้ฝนเซาแล้วจังซี่เดี๋ยวคุณสมบัติเฮ็ดงานหันเฮ็ดงานนี้แล้วสิไปเอาคลิปที่เพิ่นเพิ่นเพิ่นบานมาให้เบิ่งแต่ตอนนี้กำลังซ้ำนี้คุณสมบัติบ่เอาค่ะมื้อเช้านี้คุณสมบัติเห็นหลายดอกอยู่คุณสมบัติคิดว่าเอ๊ะจงไว้ซะก่อนจงไปซะก่อนอย่าฟ้าวเอาหลายคนว่าอู้บ้านเจ้าคือมีเห็ดหลายแท้ยอมรับว่าเห็ดบ้านสวนจำปาสารนี่ขึ้นชื่อในตำบลสหัสขันธ์เลยบัดภูสิงห์อ่าภูสิงห์นี่ก็เห็ดละโงกเห็ดไข่มีบ่อึดพี่น้องแต่ว่ามันอยู่เทิงภู คนขึ้นไปหลายไผก็อยากขึ้นไปหาไผขึ้นไปก็เก็บเอาเบิดดอกเล็กดอกน้อยแต่บ้านสวนจำปาสารนี่บอกให้แล้วว่าเฮา control ได้ว่าดอกใดเฮาสิเอาดอกบานส่ำใดเฮาสิเก็บไว้ให้เพิ่นเป็นดอกส่ำใดสิปลูกต่อดอกส่ำใดสิเอาออกมาเฮา control ได้พี่น้องเพราะว่าเป็นที่ส่วนบุคคลบ่มีผู้ใดเข้าเนื้อที่ที่เฮาเก็บเห็ดอยู่นี่ประมาณสี่ถึงห้าไร่พี่น้องเพราะว่าเฮาอยู่ในบริเวณเดียวกันเฮาก็บ่ได้วัดชัดเจนแต่ว่าเบิ่งแล้วประมาณประมาณสี่ขึ้นสี่ สี่ถึงห้าบ่เกินนั้นนะคะทุกคนอันนี้คือเห็ดบ้านสวนจำปาสารบ่ให้ฟังว่าเฮา control ดอกได้ว่าสิเอาดอกตูมดอกบานเนาะ สวยงามแต่คุณสมบัติว่าดอกส่ำนี้นี่เอาไปแบ่งปันนี่สามดอกสี่ดอกก็ได้จานป่นได้ถ้วยนะแม่พี่น้องเนาะแต่ว่าคันสิเอาออกตลาดนี่ก็ประมาณนี้ที่เขามักนะคะแต่ตอนนี้คุณสมบัติบ่เอาออกมีแต่แจกจ่ายเพราะว่าเฮามีหมู่มีหมู่มีพวกหลายนี่บอกให้เลยผู้ใดทักมาแต่ว่าเขาคิวไว้อยู่เด้เขาคิวไว้อยู่จังมื้อวานนี่ก็ให้ผู้นึงแต่ละมื้อเฮาสิแบ่งปันได้สองถึงสามคนแล้วแต่เฮ็ดเฮานะคะทุกคนนะอ่าอันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นกำลังใจให้คุณสมบัติบ่มาด่วนเนาะพี่น้องเนาะก็คืออยากนำเสนอว่าบ้านสวนจำปาสารถ้ามีหยังแน่มีพืชการเกษตรต้นไม้เดี๋ยวนี้ปลูกทุเรียนปลูกเงาะอ่ากล้วยหอมทองจักหน่อยนี่มะเขียบก็ออกตลาดพี่น้องบักม่วงต่างๆเฮามีหมดนะคะค่ะก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง YouTube กับบ้านสวนจำปาสารนะคะเฮาเฮ็ดเกษตรผสมผสานได้หลายอย่างนะคะอ่าขอบคุณหลายๆนะคะที่เป็นกำลังใจให้คุณสมบัติที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้คุณสมบัตินะคะโลดแล่นอยู่ในโลกออนไลน์จากที่บ่เคยเฮ็ดซุมื้อนี้คุณสมบัติมีความสุขค่ะก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆในโลกออนไลน์หลายๆค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ